สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะต่ายก็พาทุกคนมาอยู่กับต้นพริกกันอีกแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างถ่ายคลิปเกี่ยวกับต้นพริกบ่อยนะคะ เพราะว่าต้นพริกเขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่ต้องเติมดินใส่ปุ๋ย แล้วก็ต่ายได้บอกกับเพื่อนๆในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะว่าต่ายลืมจริงๆค่ะ ลืมตัดยอดต้นพริกค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยมาตัดยอดนะคะ ตั้งแต่ปลูกในกระถางมาตั้งแต่ย้ายต้นกล้าเนี่ยยังไม่เคยได้ตัดยอดต้นพริกเลยนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็โตไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าทุกอย่างไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะ ต่ายก็จะตัดออกเลยนี่ไม่ต้องเสียดายเลยนะคะ ตัดให้เห็นกันแบบนี้เลยนะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขานะคะสำหรับต้นนี้เขาเริ่มแตกแล้วเนี่ย เขาเริ่มแตกออกเป็น2แฉกอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะตัดเขาอยู่ดีนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะทุกคน ตัดออกเลย ไม่ต้องเสียดายนะ เดี๋ยวเขาเกิดใหม่ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพื่อนๆท่านใดลืมนะคะ ก็มาทำเหมือนต่ายแบบนี้ได้ ย้อนหลังได้นะคะ เนี่ย อันเนี้ยเขาแบบแยกออกเยอะแยะแล้วนะคะ เราจะตัดให้เขาเพื่อให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาเยอะขึ้น แล้วก็ไม่ให้ต้นเขาเนี่ย ชะลูดจนเกินไป อยากจะให้เขาแผ่กิ่งก้านสาขาออกด้านข้างด้วยนะคะ นี่ก็คือประโยชน์ของการตัดยอดต้นพริกนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าตัดยอดแล้วจะให้เขาแตกกิ่งอย่างเดียวนะ คือเราต้องการให้ต้นเขาเนี่ยเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่ม มีความเป็นพุ่มหน่อยนะ ไม่ชะลูดสูงจนเกินไปนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมีพัฒนาการต่อมาเป็นอย่างไร เขาแตกกิ่งก้านสาขาอย่างไร ต่ายก็จะถ่ายอัปเดตให้ดูเหมือนเช่นเคยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เราไม่ทิ้งนะคะ เนี่ยไม่ทิ้งเลย เอาไปใส่ในตะกร้าปุ๋ยหมักนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใส่ในตะกร้าปุ๋ยหมักให้เห็นเลยนะว่าไม่ทิ้งจริงๆนะคะทุกคน เนี่ยกองปุ๋ยหมักที่ทำไว้ในตะกร้า วางไปเลย อย่างนี้นะคะ มีอะไรมาเพิ่มเสริมเติมเข้าไปก็ใส่ไปได้เลย แล้วเราจะเติมปุ๋ยคอกทับลงไปอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะพาเพื่อนๆมาดูต้นพริกนะคะสำหรับต้นพริกที่เคยปลูกไว้นะ วันนี้เดินเยอะกันหน่อยนะคะ นี่ ต้นพริกที่ปลูกไว้นะคะ วันก่อนเพื่อนเนี่ยก็มาเก็บนะคะ ต่ายก็บำรุงดูแลแบบนี้แหละค่ะ ก็คือมีการตัดยอดตลอดนะ ต้นพริกทั้งหมด 5 กระถาง 4-5 กระถางตรงเนี้ย ก็ยังอยู่กับต่ายได้ยาวๆเลยนะคะ เก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเขาก็ออกมาเรื่อยๆค่ะทุกคน แล้วร่องรอยการเด็ดก็คือเยอะมากๆนะคะ นั่นค่ะ นี่เม็ดพริกเขียวๆนะคะ แบบนี้ล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็ชวนทุกคนมาตัดยอดต้นพริกนะคะ ตัดช้าหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ตัดเนาะปลอบใจตัวเองสักนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ